สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryu Gold Mastery นะครับวันนี้ครับริวเองมีเรื่องสำคัญสำหรับทั้งมือใหม่และมือเก่า เดี๋ยวมาแชร์กันครับว่าการตั้ง SL และ TP ที่มีคุณภาพที่ผมเองพูดย้ำหลายครั้งเหลือเกินนะครับ การตั้ง SL และ T มีคุณภาพนะครับสำคัญมากๆ จะช่วยให้เรานะครับเพิ่มโอกาสในการที่จะโดน SL ก่อนที่จะไป TP นั่นเองนะเรียกว่าได้ว่านี่ฮะเพิ่มโอกาสในการทำกำไร และเรียกได้ว่าโอกาส win rate ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเทรดปลอดภัยทำกำไรได้ง่ายถ้าตั้งจุดให้ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้ฮะใครที่ความรู้สึกนะฮะโดน stop loss บ่อยครั้งครับ เดี๋ยวบางคลิปนี้ก็อาจจะเปิดเฉลยให้กับพี่ๆได้นะฮะเดี๋ยวใครพร้อมนะครับ ผมเองขอคนละไลค์หน่อย ไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคครับอันดับแรกครับเราต้องรู้จักก่อนนะครับว่า SL และ TP เนี่ยนะครับย่อมาจากอะไร <laughs> บางคนนะฮะเทรดมานานแล้วนะครับยังไม่รู้จักเลยว่า SL และ TP ตัวย่อเนี่ยมาจากอะไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนะครับรู้จักชื่อเต็มๆของมัน มันชื่ออะไรกันแน่นะฮะ SL นะครับย่อมาจาก stop loss นะครับ stop loss แปลว่าจุดตัดขาดทุนที่ต้องมีต้องใช้ นะครับอย่างเช่นนะฮะเราซื้อราคา มะนาวนะครับลูกละ 20 บาท เราตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ 15 บาท คิดไว้ว่าถ้าลงมา 15 บาทปุ๊บ น้องมีโอกาสลงไปต่อ 10 บาท เราขายขาดทุนในราคา 15 บาทก็พอ เดี๋ยวน้องจะลงไป 10 บาท นั่นคือการตั้งจุด stop loss ในฝั่งของขาขึ้น นะครับ แล้วก็ TP เช่นกันฮะ TP ก็เก็บกำไรนั่นแหละครับ เรื่องของตลาดนี้เนาะ มันก็จะมีเรื่องของการเก็งกำไรนะครับ ว่าราคาขึ้น ราคาลง ราคาขึ้น ราคาลง แน่นอนฮะ ด้วยความปลอดภัย ด้วยความชัดเจน นักลงทุนส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การเทรดนะครับต้องมีจุดตัดขาดทุนทุกครั้งเสมอ นั่นเองครับ และวันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาเปิดเฉลยใครที่พบกับปัญหาสภาวะมากมายของการเทรดที่ไม่รู้ว่า stop loss ที่ดีอยู่ตรงไหน ตั้ง SL ตรงไหนดีครับโค้ชตั้ง SL ตรงไหนดีครับอาจารย์ตั้ง SL ดีไหนครับน้องริว เดี๋ยวนี้ฮะมาเปิดเฉลยกันครับ อันดับแรกครับ ยกตัวอย่างฝั่งขอขาขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วผมเองใช้วิธีนี้มาโดยตลอดเลยนะครับ การตั้ง stop loss ให้มีคุณภาพ เริ่มต้นจากการรู้จักแนวโน้มว่ารายใหญ่ไปทางไหนก่อน ยกตัวอย่างนะครับ พี่ๆจะเห็นว่ามีแท่งสีเขียวบนหน้าจอนี้เนาะนะครับ มีแท่งสีเขียวบนหน้าจอนี้ ทุกคนจะเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับ มีเป็นแท่งเขียวแบบนี้ยังไงก็ขึ้นนะและเราจะรู้ได้ไงครับว่าจุดตรงไหนล่ะ SL ที่ดีอยู่ตรงไหน ฉันจะต้องตั้ง SL ตรงนี้ไหม ตรงกลางๆแท่งนี้หรือเปล่า หรือฉันจะต้องตั้ง SL ตรงไหนดี บางคนยังไม่รู้คำตอบเลยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะมาดูกันครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาพนี้เราจะตั้งยังไง เห็นภาพบนหน้าจอไหมครับ มี SL คุณภาพอยู่ตรงที่เส้นสีแดง นะฮะ SL คุณภาพอยู่ตรงเส้นสีแดง ต่ำกว่าเนื้อเทียนตรงนี้ครับ ต่ำกว่าเนื้อเทียนแท่งสีเขียวตรงนี้ ซึ่งหมายความว่า SL ตรงนี้มีคุณภาพมากๆเลยนะครับ การที่น้องจะยกระดับสามารถขึ้นไปต่อได้แบบนี้ ซึ่งหมายความว่ามีคน buy เป็นจำนวนมากตั้งแต่ตอนที่มันเปิดแท่งและดึงไส้กลับแล้วนะครับ และข้างล่างเช่นกัน มันมีคน buy ตั้งแต่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับ เราจะตั้ง stop loss ตรงที่จุดที่ต่ำกว่าคนที่ buy นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อไหร่นะครับที่กราฟกลับลงมา ซึ่งหมายความว่าการที่มันขึ้นแบบนี้ได้เนาะ มันมีคนซื้อมหาศาลมากครับ เพราะฉะนั้นครับการกลับลงมา มันมารับแรงกระแทกของคนซื้อมหาศาลนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าทะลุคนซื้อมหาศาลต่ำกว่าแท่งเหล่านี้ได้ หมายความว่ามีโอกาสกลับตัวลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ SL คุณภาพมีอยู่ด้วยกันทั้ง 2 จุดด้วยกัน 1 คือต่ำกว่าแท่งนะปัจจุบัน 2 คือต่ำกว่าสวิงนั่นเองนะครับ มี 2 อย่างนะ แล้วก็ฝั่งของฝั่ง S เหมือนกันนะครับ ฝั่งของ stop loss ของฝั่ง S เหมือนกัน เริ่มต้นจากการรู้จักของแนวโน้มว่ารายใหญ่เนี่ยไปทางไหนก่อนนะครับ รายใหญ่นะครับ สมมุติตรงนี้วิ่งมาติดแนวต้าน วิ่งมาติด demand zone supply zone อะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราจะตั้ง stop loss ตรงกันข้ามกันเลยครับสำหรับฝั่งของหน้า S ก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เหนือสวิงนะครับ เหนือสวิงและเหนือแท่งก็ได้เช่นกันนะครับ มีอยู่ 2 วิธีการด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นครับ เวลาบางครั้งให้เราเลือกใช้ว่าเราจะดูยังไงว่าเราต้องตั้ง SL ที่มีคุณภาพตรงนี้ ตั้งจุดตัดขาดทุนที่มีคุณภาพตรงนี้ ตั้งอันนี้อยู่ตรงไหน ตรงนั้นตรงนี้นะครับ ซึ่งนะฮะ เหมือนกันครับ การที่มีแรง S ลงมาแบบนี้ได้ เราตั้งเหนือคนที่ S ได้เลยนะครับ เพราะว่านะฮะ การที่วิ่งกลับขึ้นมานะฮะ วิ่งกลับขึ้นมาได้ หมายความว่าแรง S รอรับแรงกระแทกอยู่นั่นเอง <laughs> รอกระแทกอยู่นั่นเอง ซึ่งหมายความว่าถ้าชนะแรงกระแทกของฝั่ง S ได้ก็คือต้องยอมจุดตัดขาดทุนที่มีคุณภาพตรงนี้เลยครับ จะเห็นว่าหลายครั้งนะ เราจะ SL กว่าจะ SL เนี่ย SL นานมากเลยนะ <laughs> กว่าจะ SL เนี่ยรอเป็นปีเป็นชาตินะครับ เพราะว่าเรามี SL คุณภาพนั่นเอง ซึ่งหมายความว่ากี่ครั้งแล้วนะครับที่น้องเนี่ยเกือบจะแตะ SL เรานะฮะ แล้วก็ไป TP แตะ SL เราแล้วก็ไป TP กี่ครั้งแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับวิธีการนี้ลองนำไปปรับใช้ดูได้นะฮะยกตัวอย่างนะครับ SL ที่มีคุณภาพมากในรูปนี้เลยเนาะนะครับ อันนี้คือหน้ากราฟทองคำนะฮะ หน้ากราฟทองคำมีประมาณนี้เลย การตั้งจุด stop loss ที่มีคุณภาพครับ จะเห็นว่าเส้นแดงๆ เขียวๆเนี่ย ไอ้บนหน้าจอเนี่ยนะฮะ ผมจะตั้งจุด stop loss ครับ ต่ำมากว่าแนวรับสำคัญทั้งหมดเลย ซึ่งหมายความว่าถ้าสามารถทะลุแรงกระแทกแรง B นี้ได้ ก็คงต้องยอม แต่ว่าเรามี SL คุณภาพไง มันก็เลยกลับตัวขึ้นไปแบบนี้ครับ และถ้าไม่ SL ที่ไม่มีคุณภาพล่ะ ถ้า SL ไม่มีคุณภาพล่ะครับ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้เลยฮะ ตั้งจุดตัดขาดทุนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ สุดท้ายลงมาแตะ SL แล้วก็วิ่งไป TP แล้วก็บอกว่าเสียใจนะ เพราะฉะนั้นครับ SL ที่ผมพูดถึงคือเราต้องตั้งต่ำกว่าสวิงนั่นเองนะครับ สวิงนั่นเองจะเห็นว่ามีการเกิดสวิงขาลงขาขึ้นตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะอ่ะดูครับ การตั้ง SL คุณภาพนะครับ ในฝั่งของขาขึ้น กราฟนะครับ ขาขึ้นก็จะมี Higher High คือการทำ High ล่าสุด ลงมาย่อก็จุดต่ำสุดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงกราฟมีประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นครับเส้นสีเหลืองๆ HL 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 เนี่ยคือจุดตัดขาดทุนที่มีคุณภาพมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าทะลุตรงนี้ได้ซึ่งหมายความว่าตรงนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนเทรนเลยในบางครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะในตรงนี้ครับ อันนี้เอาไปทำใน time frame ย่อยได้ในกรณีที่เทรด scalping ส่วน time frame ใหญ่ก็ยิ่งแข็งแรงกว่าเดิมและปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของฝั่งของขาลงนิดนึง การตั้ง SL ที่มีคุณภาพของฝั่งของขาลงนะครับ ก็ต้องตั้งเหนือสวิงที่สร้างขึ้น มีเส้นสีเหลืองๆตรงนี้เลย ตึ๊ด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 เห็นไหมฮะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าหน้างานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับของการตั้งจุดตัดขาดทุนแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ฮะมันช่วยลดนะครับ ช่วยลดในเรื่องของการโดน SL ก่อนไป TP ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นฮะลองนะครับ ลองดูว่า Stop Loss นะครับ มีคุณค่ามากเลยนะ เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเพื่อนของเทรดเดอร์ที่ดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่รู้จัก key นี้ครับ ก็อาจจะโดน Stop Loss บ่อยหน่อย <laughs> นะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานจริงๆกันหน่อยดีกว่าว่า ตั้งจุดตัดขาดทุนแบบนี้ปลอดภัยยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลย ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างภาพนี้แล้วกันนะฮะ นี่คือสวิงที่สร้างขึ้นนะครับ สวิงที่สร้างขึ้น นี่คือสวิงที่สร้างขึ้นฮะ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าจุด stop loss ของเราตรงไหนมีคุณภาพ ซึ่งนะฮะง่ายมากเลย ผมดูด้วยตาเปล่าผมก็รู้เลย นี่คือจุด stop loss ที่มีคุณภาพครับ และนี่คือจุด stop loss ที่มีคุณภาพครับ และนี่คือจุด stop loss ที่มีคุณภาพธรรมดานะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันครับว่าชุดนี้ที่ผมทำคลิปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะนะครับ ที่สามารถนะฮะใช้หลักการนี้การตั้ง SL ที่มีคุณภาพ ช่วยนะครับให้ SL เราสั้นลงได้นั่นเอง แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ SL ที่ 2 ครับ ก็มีอีกจุดหนึ่งอ๋อนี่หน้า S SL ที่ 2 ครับ ก็มีอีกจุดหนึ่งนี่ฮะ ก็ปลอดภัยเช่นกันครับ และ SL ที่ 3 ครับ ก็เช่นกันฮะ SL ที่ 3 อยู่ตรงนี้ โอกาสนะครับก็จะปลอดภัยมากขึ้น แต่เวลาเทรดนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ เวลาเทรดครับ ไม่ต้องเทรดเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องเทรดถึง 3 ไม้นะ ให้เทรดแค่ไม้เดียวพอนะครับ แล้วก็ ตั้งจุด stop loss นะครับ ที่มีคุณภาพ ซึ่งนะฮะ ลองไปแกะกันดีๆ แล้วก็ลองไป back test กันดีๆ ว่าจุดที่ 1 ครับ ต่ำกว่าเนื้อเทียน จุดที่ 2 ครับ ต่ำกว่าสวิงณปัจจุบัน จุดที่ 3 ครับ ต่ำกว่าสวิงก่อนหน้านี้ ก็จะช่วยให้เราได้ safe ในเรื่องของการโดน SL และไป TP ได้เยอะมากๆเลยนะครับอ่ะลองนำไปปรับใช้กันดูได้ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับ ที่รู้สึกว่าชอบคลิปนี้เนื้อหาแบบนี้ และรู้สึกว่ามีคุณค่าจังเลยนะฮะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Ryu Gold Mastery ด้วยนะฮะ ในวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากฮะ อย่าลืมนะฮะ แชร์ให้กับคนที่เรารักด้วยครับ เพราะผมเชื่อว่าคนที่เรารักก็อยากจะเรียนรู้เหมือนกับพี่ๆที่ดูกันในตอนนี้เช่นกันครับสำหรับในวันนี้ครับ see you next bye bye นะฮะ สวัสดีครับ